ตอนนี้ถามนิดนึงครับ
ครับ
จะให้เราสื่อมวลชนเรียกคุณว่าเยลโล่หรือว่าจันเจ้าดีครับ
ก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่น้องๆจะตะโกนมาแบบไหนนะครับ
เจ้า
จันเจ้า
จันเจ้า จันเจ้า เจ้า สาลี่
ครับผมอ่าขอพูดอะไรสักนิดนะฮะ
ได้ครับผมเชิญครับ
จันเจ้าบ้านพ่อ
แล้วตอนนี้สาลี่สุพรรณแพงไหมคะ
อะไรนะฮะ
สาลี่ที่สุพรรณแพงไหมคะ
สาลี่สุพรรณเหรอฮะ
ค่ะ
ก็ผมผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแบบนี้เท่าไหร่ครับผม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 ไม่ค่อยได้ทานนะ
ได้ข่าวว่าไปบ่อยนะคะที่สุพรรณนะคะ
ไป ไปบ่อยเหรอฮะ
ใช่ไปขายสาลี่ป่ะคะ
เออไอไปบ่อยไม่รู้แต่พวกมึงถามกูบ่อยมาก
อ่ามันมีหนึ่งประเด็นในโซเชียลที่เขาบอกว่ารับงานให้กับรายการวันนี้ที่เราคอยที่มีเด็กมาตามหาพ่อแล้วเราปฏิเสธไปเพราะอะไรถึงปฏิเสธงานนั้นไปครับ
ไม่ผมไม่รู้เรื่องเลยฮะเรื่องนี้ผมผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
อ่าแต่เขาบอกว่าทีมงานเขาบอกว่าติดต่อเข้ามาเพื่อให้เราไป ออกรายการมีเด็กตามหาพ่อเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นใครทำไมเราถึงปฏิเสธงานนั้นไปครับ
เออก็ มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย ไม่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 ผมไม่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 รู้เรื่องอะไรแบบนี้เลยฮะ
วันนี้คนแฟนคลับมาเนี่ยครับอยากมีอะไรอยากพูดกับเขาตรงๆเลยครับว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่จริงมันต้องเคลียร์กันวันนี้ครับ
เรื่องนี้ไม่จริงฮะบอกบอกทุกคนเลยว่าเรื่องสาลี่ไม่ใช่เรื่องจริงฮะเชื่อผมไหมฮะ ไม่เชื่อ ขออีกทีนะฮะ ไม่เชื่อ อืมก็แล้วแต่ไป